สวัสดีครับพบกับผมนะครับกริชพลเดชวิสัยครับ การเลือกตั้ง ซ่อมเขตหนึ่งพิษณุโลกก็เรียบร้อยกันไปแล้วนะครับ หลายคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์ถูก บางคนก็วิพากษ์วิจารณ์มั่ว นะครับผม ก็ต้องเข้าใจนะครับเพราะว่าคนที่วิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ไม่ได้อยู่ที่พิษณุโลกก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้าวิพากษ์วิจารณ์ไปตามข้อมูลต่างๆวันนี้ครับผมจะมาเจาะลึก ในการเลือกตั้งสสเขตหนึ่งพิษณุโลกว่า พรรคประชาชนแพ้ได้อย่างไร เริ่มต้นสตาร์ทขึ้นมาตูมความพร้อมของพรรคประชาชน มีมากเพราะว่าเขาเตรียมการที่จะส่งคุณณัชนนท์ มาสามเดือนกว่าๆแล้วก็เกินสามเดือนเพราะว่าให้ไปสมัครที่พรรคถิ่นกาขาวเรียบร้อยแล้ว เขาคาดว่าพรรคก้าวไกลโดนยุบเมื่อไหร่ ก็จะให้คุณณัชนนท์เนี่ยลง คุณโฟกเนี่ยลง ปรากฏว่าพอมีการยุบพรรคจริงๆมีการประกาศรับสมัคร คุณโฟกณัชนนท์ก็ไปสมัครคนแรกเบอร์หนึ่ง เรียบร้อย ส่วนพรรคเพื่อไทยยังหาคนลงไม่ได้เพราะว่าเจ้าของพื้นที่จริงๆก็คือคุณณัฐรัชต์ ชมพูนุช รองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลกซึ่งเคยลงมาสองครั้ง ครั้งแรกสู้กับหมอวรงค์เดชกิจวิกรม ก็แพ้เพราะว่ากระแสพรรคประชาธิปัตย์แรงมากๆพอมาครั้งที่สอง ก็เจอกับหมออ๋อง ปฏิพัฒน์ ซึ่งกระแสพรรค อนาคตใหม่พรรคก้าวไกลก็แรงมากๆเช่นกัน ก็แพ้ แล้วจริงๆแล้วครั้งนี้ คุณณัฐรัชต์ ชมพูนุชต้องลงสู้กับโฟก ซึ่งจะเป็นคู่แข่งที่สมน้ำสมเนื้อกันมากที่สุดแต่ปรากฏว่าพรรคเพื่อไทย ไม่สู้ครับ ก็เกี่ยงไปให้พรรคพลังประชารัฐ ลงแทนเพราะว่าในครั้งเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมา หมออ๋องชนะที่หนึ่ง ได้สี่หมื่น สี่หมื่นกว่า แล้วก็พรรคพลังประชารัฐได้ที่สองคือลูกชายของนายกอบจ พิษณุโลกคุณมนชัยวิวัฒนาถ ก็ได้หมื่นกว่าไม่ถึงสองหมื่นส่วนที่สามเป็นพรรคเพื่อไทยคุณณัฐรัตน์ก็ได้หมื่นกว่า ไม่ถึงสองหมื่นจริงๆแล้ว ที่สองกับที่สามมันหลักพันเท่านั้นเอง ก็เกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา พรรคนะเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมา จเด็จจันทาซึ่งเป็นผู้สมัครสสครั้งที่แล้วจเด็จจันทานี่ก็ไม่เคย อยู่ในแวดวงการเมืองเลยนะ อยู่ๆก็โผล่มาเซอร์ไพรส์ในครั้งที่แล้วเขตเนินมะปรางวังทอง ก็เกือบชนะนะได้ที่สองนะ ทั้งๆที่จเด็จจันทานี่เป็นคน บางกระทุ่มนะ อ่าแต่ไปลงในเขต เนินมะปราง ในเขตวังทองก็แสดงว่าอยากจะลงมากเขตไหนกูก็ลง ก็ได้ที่สอง มาครั้งนี้ ก็อาสาจะลง ไปคุยกับพรรค ว่าอาสาจะลง ผมอยากจะลงค่าใช้จ่ายทั้งหมดผมออกเอง พรรคซึ่งไม่สู้อยู่แล้ว ก็โอเค ก็มีคนจะมาลงแล้วก็ออกค่าใช้จ่าย เอง ใครบอกว่าพรรคเพื่อไทยมีตังค์ ก็พรรคเพื่อไทยมีตังค์จริงๆแต่พรรคเพื่อไทยเขา ใช้เงินเป็น เหมือนพวกเศรษฐีอ่ะเศรษฐีเขาใช้เงินเป็นเขาไม่ใช้สุรุ่ยสุร่าย ถ้าดูแล้ว ไม่ชนะเขาไม่ไม่สู้ นะแต่เจเด็จจันทราแม่งสวมหัวใจสิงเว้ย แม่งสู้แล้วบอกจะออกค่าใช้จ่ายเองทั้งหมด <coughs> แล้วก็ไปลงไปวันหลังด้วยนะ ปรากฏว่ามันไม่มีใครลงอ่ะก็เลยได้เบอร์สอง แล้วพอสตาร์ทตูมมา โพลของโพยของพรรคประชาชนก็ดีวันดีคืนดีวันดีคืนคือนำนำห่างๆไม่ใช่โพยเฉพาะพรรคประชาชนอย่างเดียวนะโพยของพรรคเพื่อไทยก็เช่นกัน โพยของพรรคเพื่อไทยก็เป็นรองพรรคประชาชนระหว่างจเด็จกับณัฐนนท์ เป็นรองมาตลอดตั้งแต่วันแรกยันเกือบวันสุดท้าย พรรคประชาชนเป็นรองมาตลอดเป็นนำมาตลอดพรรคเพื่อไทยเป็นรองมาตลอด ตอนแรกๆพรรค ประชาชน ก็มีขุนพลทั้งหมดของพรรคเลยตั้งแต่อนาคตใหม่ก้าวไกล จนมาถึงประชาชนนี่ลงในพื้นที่หมดเลยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมา ไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรคุณพิธา คุณช่อพันธิกา คุณสิริกัญญาคุณวิโรจน์ คุณไอติม หัวหน้าพรรคมาหลายหนอยู่แล้ว คุณณัฐพงศ์ มาไอ้รัชนกยังมาเลย เรียงหน้ากันมาช่วยกันหาเสียงตามสไตล์ของพรรคประชาชนครับ พรรคเพื่อไทยแรกๆปราศัยครั้งแรกก็มีแต่พวก ไม่ใช่ซุปเปอร์สตาร์สสพิษณุโลก ก็มี นพพลก็มีปานทิพย์ชื่อจริงชื่ออะไรไม่รู้เปลี่ยนชื่อ ก็มีสองคนนี้ก็ไม่ได้มีคนรู้จักสักเท่าไหร่ คือไม่มีชื่อเสียงว่าฮะนะในเขตหนึ่งพิษณุโลกอ่ะ เขาก็จะมีคนรู้จักในเขตของเขา มามาช่วยหาเสียง แล้วก็มีเลขาพรรคสรอัตเทียนทองที่มาแล้วก็มีดาราหนัง ดุกอะไรมา ก็แบบว่าโนเนมอ่ะเอาเบอร์แบบ เบอร์ปลายแถวมามาช่วยหาเสียงอ่ะ ได้ออกป่ะ พรรคประชาชนก็ยังนำอยู่ผมก็เลยวิเคราะห์ว่าไอ้พรรคเพื่อไทยแม่งไม่สู้เว้ย ขุนพลแม่งไม่มาเลยเว้ย เสร็จปุ๊บ พอใกล้วันเลือกตั้งเว้ย ตอนนี้ก็มีการออกอาวุธกันขุนพลแม่งมาเว้ยมีรัฐมนตรีแม่งมาเว้ย โอ้ นะมีพวกเบอร์ใหญ่ๆของพรรคมามีคุณสมศักดิ์เทพสุทินมีคนเสริม ศักดิ์พงษ์พาณิชย์ มีรัฐมนตรีผู้หญิง แล้วก็เริ่มด่าหน้ากันมาเว้ย มันก็เริ่มที่จะ เฮ้ยเริ่มจะเอาจริงแล้วเว้ย นะ พอเบอร์ใหญ่ๆของพรรคเพื่อไทยมามันบ่งบอกถึงว่าเขาสู้เว้ย นั่นแหละครับอันนี้นั่นเป็นเรื่องของพรรคนะส่วนเรื่องการหาเสียง การหาเสียง คือพรรคประชาชนยิ่งพูดก็ยิ่งยิ่งดูไม่ดี ส่วนพรรคเพื่อไทย ไอ้ยิ่งพูดก็ยิ่งเสมอตัวก็ไม่ได้ดูดีเท่าไหร่ ปรากฏว่าในการเรื่องเกี่ยวกับขยะเนี่ย คือทางพรรคประชาชนเขามีนโยบายว่าจะเอาขยะเนี่ยจะขอพื้นที่ของทหาร มาทำบ่อขยะ นะเขาก็ปราศัยเสียงเงี้ยแล้วเขาก็พูดถึงกรรมาธิการทหารพูดถึงนู่นนี่นั่น พูดเขาเรียกว่าพูดไปเรื่อยอ่ะเพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่สามารถเอาที่ทหารมาทำเป็นบ่อขยะได้หรอก ไม่มีทาง เพราะว่าพื้นที่ทหารในพิษณุโลกมันก็มีจำนวนจำกัดไม่ได้มีเยอะมากมายและในเขตทหารนั้นมันก็มี กำลังพลอยู่ แล้ว ไอการใช้พื้นที่บ่อขยะเนี่ยมันต้องใช้ประมาณสองร้อยไร่สองร้อยไร่ไม่ใช่สองร้อยไร่แบบเดียวนะ เอาเอาวงเวียนจุดไปนะแล้วก็ วัดมาสองกิโลนะแล้วก็วงนะ จากจุดศูนย์กลางของบ่อขยะวงมาสองกิโลนะเว้ย มันไม่ใช่พื้นที่สองร้อยไร่อย่างเดียว ที่ทหารไม่พอ แล้วก็เป็นไปไม่ได้หรอก แล้วทหารเขาไม่ให้รถขยะวิ่งเข้าวิ่งออกวิ่งเข้าวิ่งออกในเขตทหารเขาหรอกและที่มันมีเยอะเนี่ยบางคนไม่รู้ ทำไมทหารมันมีที่เยอะ บางทีเขาก็ใช้ไว้ซ้อมรบนะเว้ย ไว้ใช้ฝึกอาวุธฝึกอะไรนะเว้ย เอาจริงๆ คือบางทีเราไม่รู้จริงอะเราก็ พูดไปมันก็ไปด้อยค่าทหารเขา <coughs> ก็มันเป็นอย่างนี้ครับพอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาไม่ได้จะเอาขยะไปทิ้งในค่ายทหาร เขาจะขอพื้นที่ทหารมาทำบ่อขยะมันก็ไม่ได้ผิดอะไร แต่ปรากฏว่าพอพูดอย่างนี้ ก็โดนโจมตีไง ฝ่ายตรงข้ามก็โจมตีเจ้าขยะไปทิ้ง ในค่ายทหารเจ้าขยะไปทิ้งในค่ายทหารทำมาเป็น ติ๊กต็อก เป็นนู่นแล้วก็เอาคำพูด ของโฟกเนี่ยมาตัดต่อตัดคลิปแล้วก็ลงไปในโซเชียลเนี่ย กำลังพลในค่ายทหารแม่งก็ไม่พอใจ สังเกตดูในการเลือกตั้งครั้งนี้ เขตที่มีทหารอยู่ เพื่อไทยชนะ ทั้งทั้งที่ทหารระดับล่างนะชอบ ชอบประชาชนนะ ชอบพรรคส้มนะไม่ได้ชอบพรรคแดง นั่นแหละเนี่ยมันก็เป็นตัวแปรมา และอีกอย่างหนึ่งในการที่อภิปรายเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณ ปรากฏว่าสส พรรคประชาชน พูดถึงพม่า จริงๆเขาพูดนะไม่ใช่ เป็นเรื่องที่เสียหายนะถ้าฟัง ดีๆนะไม่ว่าจะเป็นสส หลาน พลเอกชาติชายชื่ออะไรไม่รู้ ที่โวยวายตรงไฟไหม้บ้าน แล้วก็ คุณรังสิมันต์โรมพูดนะ คือ ไอ้แรงงานน่ะ
ทำงานอย่างเต็มกำลังความสามารถนะครับ
ไอ้แรงงานเดี๋ยวมีรถมาขอบคุณพอดี
ขอบคุณพี่น้องแล้วนะครับวันนี้
พูดเรื่องนี้มาขอบคุณพอดี
จิตใจให้รถมาตัวนะครับ
ไอ้จะเด็ดหรือเปล่าวะ
ติดยาวนะครับกราบขออภัยด้วยนะครับ
จะเด็ดมาเองป่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง
ผู้เสด็จจันทราขอบคุณมากครับพี่
อ๋อจะเด็ดมันมาเองวะ
เป็นกำลังแรงใจวันนี้พูดนะครับมาขอบคุณพี่น้อง
มันมาขอบคุณ นะมาจอดหน้าเรือน
ทุกท่านเลยทุกกำลังแรงใจ
บารมี
มอบให้กับผู้เสด็จจันทรานะครับ จะขอใช้โอกาสนี้ทำงานเพื่อพี่น้อง
พลิกชีวิต โอ้มันพูดเรื่องนี้พอดีเลยจะเด็ดมาแล้วก็มามนกหูเรา
เลยนะครับ เราจะเป็นหนึ่งเดียวกันประสานกับ
มนกหูเรา
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเพื่อร่วมกันแก้ปัญหากับพี่น้พิษณุโลกนะครับ
อ่ะ เอาไปสักทีดกหูกู
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับทุกคะแนนที่มอบความไว้วาง
โอเค เอาถึงไหนแล้ววะ
ผู้เสด็จจันทรา
ก็นะครับไปพูดเรื่องแรงงานพม่าคือแรงงานพม่ามันอยู่ในเมืองไทยประมาณ ห้าหก ล้านคน แล้วมาทั้งถูกต้องตามกฎหมายทั้งไม่ถูกต้องตามกฎหมายทางนโยบายของพรรคประชาชนเนี่ยเขาก็ต้องการให้ ทำแรงงานทั้งหมดให้ถูกต้องตามกฎหมาย เพื่อจะได้มีผลดีก็คือเราจะได้รู้ว่ามีใครบ้าง คือเอามาใส่กรอบให้เรียบร้อยมีปัญหาจะได้รู้ไงแล้วก็ก็จะได้ภาษีจากพวกแรงงานพวกนี้เขาพูดทำนองนี้นะ แต่ปรากฏว่าคลิปก็ไปตัดต่อไปตัดต่อก็คือแบบว่าไปชื่นชมไปอยู่ข้างพม่าไปเป็นสสพม่าอะไรทำนองนู้นเลยมันก็ช่วงห่วงจังหวะเดียวกับการเลือกตั้งเขตหนึ่งพอดีแล้วก็ตัดคลิปเนี่ยออกมาสู่โลกโซเชียล นี่ครับไอ้นี่ก็มีส่วนไงมีผลมากอ่ะ เพราะว่าคนคนไทยแม่งเกลียดพม่าอยู่แล้ว มันเกลียดมาตั้งแต่สมัยโบราณว่าพม่าแม่งมา บุกอยุธยาแล้วก็เอาทองไปสร้างชเวดากองเลยนะซึ่งแม่งมั่วมันไม่ใช่เรื่องจริง เขาก็ฝังใจมาอยู่แล้วนะ <coughs> นี่ก็เลยมีส่วนมีส่วนถึงเขตหนึ่งพิษณุโลกครับ นะ ที่แพ้นะ สองเรื่องแล้วนะเรื่องขยะปุ๊บและเรื่องพม่าปุ๊บ และที่แพ้อีกก็คือว่า พรรคประชาชนแม่งโดดเดี่ยวเดียวดายสู้อยู่คนเดียว ได้มาสามหมื่นกว่านี่ถือว่าโอเคนะแต่ครั้งที่แล้วได้สี่หมื่นหายไปหมื่นหายไปหมื่นนี่ก็ไม่ใช่ว่าแฟนคลับ แบบไม่หันหลังให้หรอกแต่มันเป็นการเลือกตั้งซ่อมไง มันต้องเดินทางอยู่กรุงเทพอยู่ต่างจังหวัดต้องเดินทางมาเลือกตั้งซ่อมเขาไม่ให้ความสำคัญ มันไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้า เพราะฉะนั้น ก็เลยมีแค่สามหมื่น สามหมื่นหกร้อยคะแนน ถ้าเกิดได้สี่หมื่นเท่ากับหมออ๋องนั่นก็ชนะไปแล้ว ไอ้นี่โดดเดี่ยวเดียวดายหาเสียงแม่งอยู่พรรคเดียว ส่วนพรรคเพื่อไทย เป็นการหัวทางการเมืองหรือเปล่าวะอย่างนี้เขาเรียกว่าหัวการเมืองเปล่าวะ <coughs> ฮะอย่างนี้เรืองไกรต้องร้องเปล่าวะ ร้องว่าหัวการเมืองเปล่าวะผิดจริยธรรมส้นตีนส้นมืออะไรหรือเปล่าวะก็ไม่รู้หนึ่ง ผู้ที่มาช่วยเจเด็จจันทา คุณมนชัยวิวัฒนา นายกอบจพิษณุโลกซึ่งครั้งที่แล้วเขาส่งลูกชายลง ในนามพรรคพลังประชารัฐและเขาก็เป็นสายของ คุณสันติ พร้อมพัฒน์ ซึ่งอยู่เพชรบูรณ์ มาช่วยมาประกาศ มาทำคลิปสนับสนุน เจเด็จจันทา องค์การส่วนบริหารท้องถิ่นทั้งหมดพวกนายกอเทศบาลเมืองอบต ทั้งหมด เอาเทศบาลตำบลก่อนเทศบาลตำบลแล้วก็อบต ทั้งหมด ช่วยเจเด็จจันทรา ส่วนนายกเมืองอรัญญิกนี่ช่วยเต็มที่ นายกเทศบาลนครพิษณุโลกดรเปรมฤดีชัมพูนท ช่วยเต็มที่ แต่คนที่ช่วยจริงๆก็คือลูกสาวคือคุณณัฐรัตน์ ชมพูนุชซึ่งเป็นรองนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก เราจะเห็นจากเขตเทศบาล จริงๆแล้ว เจเด็ดต้องแพ้หลุดลุ่ยเลย อันนี้ก็ไม่แพ้สูสีสูสี เพราะว่าในเขตเทศบาลเนี่ยเป็นเมืองหลวงเป็นหัวใจหลักของพรรคประชาชนอยู่แล้ว นึกออกปะ เพราะคนในเมืองไอ้คนรุ่นใหม่เนี่ย มันเอาแต่พรรคประชาชนอย่างเดียวเท่านั้นพรรคอื่นมันไม่เอา นั่นแหละครับ <coughs> ก็คือลุมอ่ะ ท้องถิ่นมีกี่ท้องถิ่นวะ เทศบาลตำบลไผ่ชุมพล บ้านคลอง ท่าทองวังน้ำคูบ้านใหม่ อะไรวะ ที่ในเขตนี้ ห้า วัดจันทร์ หก หก แล้วมีเมืองอรัญญิกเจ็ดนครแปด แปดท้องถิ่น มีอะไรเปล่าวะ เออก็นั่นแหละจะแปดจะเก้าจะสิบไม่เป็นไร ทั้งหมด ในเทศบาลในในในเขตหนึ่งไม่มีอบต เทศบาลตำบล เทศบาลเมืองอรัญญิกแล้วก็เทศบาลนครพิษณุโลก รวมหัวกับ อบจพิษณุโลก โอ้โห จบไหม จบ ยังไม่พอ แกนนำกปปสตัวแม่ ป้าแนงน้อย ลงมาหยิบโทรโข่งเดินหาเสียงให้ด้วยตัวเอง อาจารย์จักร ผู้สมัครเขตหนึ่งพิษณุโลก พรรคประชาธิปัตย์ โพสต์ลงในเฟซบุ๊กเชียร์เพื่อไทย ก็สรุปบอกทุกกลุ่ม กลุ่มที่เคยสนับสนุนหมอวรงค์เดชกิจวิกรม กลุ่มที่เคยสนับสนุน พรรคประชาธิปัตย์กลุ่มที่เคยสนับสนุน กำนันสุเทพกปปส และก็กลุ่มเสื้อแดง ทั้งหมด สนับสนุนเจเด็ดจันทรา โอ้โหชนะ หกพัน นี่แม่งก็ถือว่าน้อยไป ถ้าเกิดรวมพลังอย่างนี้นะแม่งต้องชนะเป็นหมื่นหลายหมื่นนะ แต่นี่ชนะแค่ หกพัน เองนะผมว่าถือว่าน้อยนะ <coughs> ส่วนเรื่องเงินไม่พูดถึงก็บอกว่า พรรคเพื่อไทยซื้อเสียงซื้อเสียงคือจะไปพูดไม่ได้หรอกครับ มันไม่มีหลักฐานเนี่ยไปพูดเดี๋ยวก็จะติดคุกติดตารางกันเพราะว่าถ้ามีหลักฐานก็ต้องส่งไปที่กกต กกตเขาก็มาจับตาดูทุกวิถีก้าว แต่ก็ไม่สามารถที่จะจับการซื้อเสียงได้แม้แต่ครั้งเดียว ก็เลยจะไปบอกว่าพรรคเพื่อไทยซื้อเสียง ก็ไม่ได้อะ มีแต่คนมาบอกอะ ว่า รับเงินมารับเงินมาแต่ผมแม่งไม่เคยเห็นนะ <coughs> และไม่เคยให้ใครเอาเงินมาให้ผมอะ ผมเป็นประธานหมู่บ้านด้วยนะไม่เห็นมีใครมาให้ผมเพื่อไปแจกลูกบ้านแหละ อันนี้เราก็ไม่รู้อะ ว่ามัน ซื้อเสียง รู้อะแต่ก็มันก็ไปพูดไม่ได้ว่าเขาซื้อเสียงเพราะมันไม่มีหลักฐานเนี่ย อ่ะ นั่นอีกเรื่องหนึ่งที่ทำไม พรรคประชาชนแพ้ แล้วก็มันเป็นผลพวงถึงรัฐบาลด้วย คือคนเราอะนะ จะอยู่ข้าง พรรครัฐบาล ในการเลือกตั้งซ่อมนะ เพราะว่าจะมีความรู้สึกว่าถ้าเป็นสสจากพรรครัฐบาลแล้วก็จะดึงงบประมาณดึงนู่นดึงนี่มาได้ง่าย กว่าเป็นสสฝ่ายค้านจริงๆเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงนะผมจะบอกให้ ไม่เกี่ยวเลยผมก็เห็นสสรัฐบาล ในพิษณุโลกก็ไม่เห็นแม่งดึงงบประมาณส้นตีนส้นมืออะไรมาลงที่พิษณุโลกได้เลย ไม่มีอ่ะ <laughs> ปีกว่าๆแล้วยังไม่เห็นมีเลย มีแต่สสฝ่ายค้านซะด้วยซ้ำไป ที่แม่งดึงงบประมาณมาลงพิษณุโลกได้ <laughs> จริงๆมันไม่ได้เกี่ยวกับรัฐบาลหรือไม่ได้รัฐบาลมันเกี่ยวกับว่าไอ้สสคนนั้นเนี่ยมันมี connection กับรัฐมนตรี กระทรวงที่มันมีงบประมาณไหม มันไม่ได้เกี่ยวกับการเป็นรัฐบาลไม่เป็นรัฐบาล นะครับผม อ่ะแต่ส่วนมากคนก็จะคิดแบบนั้น นะพอแล้วยัง การวิเคราะห์ครั้งนี้ก็น่าจะพอไหมพอยัง ก็น่าจะพอแล้ว ว่าทำไม พรรคเพื่อไทยถึงชนะแล้วก็ คะแนนโพลแม่งนำตอนก่อนวันเลือกตั้งวันเดียวอ่ะ วันสองวันเนี่ยกระแสมากระแสมา โพลกลับมาเป็นพรรคประชาชนนำเพราะว่าทั้งพรรคประชาชนเอ้ยพรรคเพื่อไทยนำเพราะว่าทั้งพรรคประชาชนกับพรรคเพื่อไทยเขาจะมีโพลเขาทำโพลของเขาเป็นระยะระยะ และโพลนี้มันเป็นโพลที่แน่นอนคือการทำการเมือง ไอ้พรรคการเมืองที่แม่งไม่มีตังค์อ่ะมันไม่สามารถมีปัญญาทำเพราะโพลทำครั้งหนึ่งก็เป็นแสนนะ เขาก็จะเก็บหมดเลยเขาก็เก็บในพื้นที่ทั้งหมดเลยแล้วเขาจะรู้ว่าอ้าวไอ้ตรงนี้ตรงนี้มันอ่อนตรงนี้มันอ่อนนะก็ต้องเสริมไปเดินลุกเข้าไปมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้น คือเวลาจะหาเสียงเนี่ยต้องเอา เอาแผนที่มากางในเขตหนึ่งแล้วเราก็มี มี guideline มี action plan ว่าวันนี้ต้องเดินตรงนี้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 เดินให้ครบเดินให้ครบแล้วปุ๊บคราวนี้ก็เอาโพลไปจิ้มจิ้มลงมาปุ๊บไอ้เขตนี้แม่งยังอ่อนอยู่อ่ะไปเดินซ้ำอีกทีเดินซ้ำอีกทีเดินซ้ำอีกที ทำนองนี้ นะและการหาเสียงของทั้งสองพรรคนี้เขาเป็นมืออาชีพ เขาเป็น special อยู่แล้วเขามีความรู้บ้างในเรื่องการเดินหาเสียง อันนี้ผมพูดถึงบนดินนะไม่ได้พูดใต้ดิน ใต้ดินก็อย่าไปพูดเลยเพราะมันพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรพูดไปเดี๋ยวก็จะติดคุกติดตารางเปล่าๆเพราะเราไม่มีหลักฐานเนี่ย <coughs> นั่นแหละสรุปเท่านี้อันนี้เนื้อเนื้อเลย ใครจะเถียงผมก็เถียงมาเลยนะ ผมอยู่ในพื้นที่ผมรู้ดี ว่า ทำไมพรรคประชาชนถึงแพ้ ไอ้การเลือกตั้งครั้งนี้มันบอกถึงอนาคตของพรรคประชาชนเลย ก็จะหนาวหนาวร้อนๆแล้วนะครับเพราะว่าในการเลือกตั้งท้องถิ่นไม่เคยชนะเลยก็ไม่เป็นไรเพราะมันเป็นการเลือกตั้งท้องถิ่นแต่ครั้งนี้มันมาลามมาถึงการเลือกตั้ง ระดับประเทศแล้ว แต่ก็ยังให้กำลังใจพรรคประชาชนอยู่นะเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ ฝ่ายรัฐบาลชนะเพราะการเลือกตั้งซ่อม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฝ่ายรัฐบาลจะชนะ ฝ่ายค้านจะชนะน้อย มากๆนะครับผม ก็ไม่เป็นไรก็สู้กันต่อไปอีกสอง ปีกว่าๆไม่ถึง ไม่ถึงสามปีก็สู้กันไปแต่ในสนามเลือกตั้งที่หนึ่งเมื่อถึงเวลานั้นจะต้องมีผมอีกหนึ่งคนที่จะลงสมัครสสเขตหนึ่งครับแต่ยังไม่บอกว่าพรรคอะไร เดี๋ยว ให้พรรคเขาเอาผมก่อนแล้วผมก็จะประกาศว่าผมจะลงพรรคอะไรนะครับผมเจอผมแน่จะเด็ดจันทา <laughs> แล้วก็โฟกณัชนนท์ถ้ายังลงอยู่ ครับผม <coughs> นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ ผมก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมครับ ตอนนี้ก็สนุกกับการทำกองทุนอิสรพลครับ ตอนนี้ก็ระดมเงิน ให้เยอะๆจะได้ให้แจกเงิน ผู้ด้อยโอกาสเยอะๆจะได้ เอาอาหารไปให้หมาจรจัดเยอะๆนะครับ ก็เลยทำ องค์ท้าวเวสสุวรรณ นะครับให้บูชา สองร้อยเก้าสิบบาทสวยกิ๊บเลยนะท้าวเวสสุวรรณ สวยมากๆนะครับผม เพื่อเงินจะไปเข้ากองทุนอิสรพล ดูแลผู้ยากไร้แล้วก็หมาจรจัดครับ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด subscribe ให้ผมด้วย กดถูกใจด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วยนะครับโฆษณานั้นเงินก็จะไปเข้ากับ คนบ้านๆนะครับที่ทำผลิตของให้ผมแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็เข้าช่องกริชโพสต์ชาแนลเพื่อไปสู้คดีกับสวสมชายแสวงการ มีท่านนายพลท่านหนึ่ง เป็นนายพลฐานเรือท่านบอกว่าท่านสนิทกับน้องชายสวสมชายแสวงการให้คุยไหมผมบอกไม่ต้องคุยครับ ไม่มีเรื่องอะไรจะคุย ในเมื่อเราไป ไปวิพากษ์วิจารณ์เขาแล้วเขาฟ้องก็เป็นเรื่องธรรมดาก็สู้คดีกันไป เราคาดว่าเรา วิพากษ์วิจารณ์ โดยสุจริต ก็ให้ศาลท่านตัดสินไปไม่มีการขอร้องไม่มีการขอโทษ ใดๆทั้งสิ้นครับ ก็มาช่วยซื้อน้ำหอมผมครับน้ำหอม สายมูเตลูครับยี่ห้อมนตานะครับทำพิธีที่นี่ครับเรือน บารมีพลิกชีวิตที่เนี่ยที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้นะครับผมขวดละห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับช่วยซื้อกันด้วยนะครับผม <coughs> กินการเข้ามาครับทาง เฟซบุ๊ก อาจารย์กิจชีวิตกับด้านเบอร์ดีไลน์กับเบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกันครับ วันนี้ขอบคุณขอให้ท่านมีความสุขนะครับและขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิตของเราต่างกัน ชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิ ที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อปิดชีวิตกลับเดิน